มันมั่วมาก
มันมั่ว ใช่
มันมีเอาบูอายมาเป็นแบบ
ใช
ตัวการ์ตูน่แล้วเวลายิงก็จะแบบหลบหลบพลังได้คือแบ่บโคตรโกง
ใช มันมั่วอันนั้นมันมั่วถ้าเราเป็นไคบะตอนนั้นอะเราก็โดด
เออ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่รายการมีเมมมาโมอีกแล้วนะครับ วันนี้แปลกตามีแขกรับเชิญ แนะนำตัวหน่อย
สวัสดีค่ะชื่อเอลี่นะคะจากเอลี่แอนอนิเมะหรือฟังเมะช่องลี่ค่ะ
ทางไหนบ้าง
TikTok เลยหลักๆคือใน
อืม
TikTok เลยค่ะติดตามได้
ใครที่ดูคลิปนี้แล้วชอบเนื้อหาก็อย่าลืมไปกดติดตามกัน วันนี้นะครับเราจะมาพูดกันถึงเรื่องที่ผมมีความรู้น้อยหน่อย แต่ว่าเขาเนี่ยมีความรู้เยอะ ก็เลยจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องนี้ เพราะว่าต้องบอกก่อนว่า ผู้หญิงที่ดูอนิเมะเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะน้อยมาก ซึ่งพอเรารู้เนี่ย เรารู้สึกว่าแปลกใจแล้วเราอยากอยากคุยกับเขาเกี่ยวกับเรื่องการ์ตูนเรื่องนี้ว่าทำไมถึงชอบแล้วแบบว่าเสน่ห์ของมันเนี่ยมันคืออะไรเดี๋ยวเราไปดูกันเพราะว่าเรื่องที่เราจะพูดกันเนี่ยคือเรื่องยูกิแล้วไม่ใช่แค่ยูกิภาคเดียวนะเขาตามยาวอ่ะขนาดผมยังตามแค่ จี เอ็กซ์ อ่ะ <laughs> ไปอันดับแรกก่อนว่าทำไมถึงชอบยูกิ
ติดหูมาตั้งแต่เด็กคือมีพี่ชายที่เป็นลูกพี่ลูกน้องเขาดูยูกิเยอะมากจริงๆดูตั้งแต่แบบสมัยไคบะหัวเขียวเลยอะ
อืม อืม โห
ตอนที่แบบอันแรกแต่ตอนนั้นอะยังไม่เท่าไหร่เพราะสมัยนั้นมันไม่มีอะไรให้ดูแต่มาติดจริงๆยูกิก็คือชอบเพลงที่เวลาแบบมันออกมาเป็นของฟาโรห์อะคือหันหลังอยู่ก็รู้ว่ายูกิมันมาแล้วคือมันจะเป็นเพลงแบบเหมือนเป็นเพลงประจำตัวของเขาแล้วมันติดหูมากหลังจากนั้นก็เลยดูมาตลอดเพราะรู้สึกว่า
อืม อืมฮึ เออ
sound เพลงมันดี
ก็คือตามตั้งแต่ยูกิภาคแรก
ใช่
พูดถึงยูกิภาคแรกก่อนชอบ arc ไหนที่สุด
ในภาคแรกใช่ไหมคะ arc ที่ชอบที่สุดจริงๆคือ
อืม
Battle City ใช่ให้อันดับหนึ่ง
ตอนนั้นมันมีกฎยังอ่ะ
มีกฎแล้วตอนแรกอะมีกฎเริ่มจากตอนเปกาซัสที่เป็นไม่สิตอนเปกาซัสก็ยังไม่ได้มีกฎขนาดนั้นมันแค่
อืม
limit ตรง life point แต่ว่ามันจะลงอะไรก็ได้ของมันในตรงนั้นไง
ใช่เพราะว่าจำได้ว่าตอนที่สู้กับเปกาซัสอ่ะที่มันมันมั่วมาก
มันมั่ว ใช่
มันมีเอาบูอายมาเป็นแบบ
ใช
ตัวการ์ตูน่แล้วเวลายิงก็จะแบบหลบหลบพลังได้คือแบ่บโคตรโกง
ใช มันมั่วอันนั้นมันมั่วแต่ก็สนุกเพราะว่าเออเปกาซัสมัน
เออ อ่า
legend ไงมันคือแบบบุรุษศาสดาของ
อืม
monster ทั้งหมด
คือมันเป็นคนสร้างการ์ดยูกิ
ใช่ มันแบบศาสดาเลยต้องเคารพ
อืม
แต่พอมา Battle City ที่รู้สึกว่าพอมันสนุกขึ้นเพราะว่ามันเล่นยากขึ้นอ่ะ ขอบคุณไคบะที่สร้างกฎเพื่อตัวเอง
ใช่เพราะมันน่าจะมีตอนนั้นนะมันมันจะเริ่มใส่กฎเกี่ยวกับกฎการอัญเชิญมาแล้วว่าถ้าเกินสี่ดาวมันจะต้องอัญเชิญหนึ่งตัว
ใช่ ใช่
มันจะมีการ์ดกับดักมันไม่ใช่แบบมั่วซั่วเหมือนในช่วงแรกที่ยูกิมันชอบแบบชอบขี้โกงคนอื่นเขาอ่ะ
ใช่
มันจะมีตัวนึงที่มันเป็นแบบเกาะขึ้นมาแล้วมันก็จะมีเมฆดำๆมาปกคลุมไม่ให้เห็น monster ข้างล่างแล้วยูกิมันก็ใช้การ์ดอะไรวะไอ คุกแห่งแสงเพื่อส่องสว่างอะไรก็ไม่รู้คือมัน
การ์ดมันมั่วมัน combo แบบมั่วมากจริงๆ
แล้วก็มีที่มันเอาลูกศรมาบวกกับแมมมอสแห่งความตายแล้วก็ยิงแล้วก็ละลายอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
สุสานแมมมอสมันคือการ์ดที่ถ้าเป็นถ้าเราเป็นไคบะตอนนั้นอะเราก็โดด
เออ เออ คือใครบอกบอกอะไรวะเนี่ยกูกระโดดตึกเลยว่ะ
ใช่ ก็โดดดีกว่าใช่
แล้วคือความสามารถของยูกิจริงๆแล้วอ่ะคือแม่งไม่ใช่แค่โกงด้วยนะ มันคือการที่แม่งโกงเสร็จแล้วอ่ะคนรอบข้างแม่งคิดว่าแบบมันทำถูกต้องอ่ะแบบ
อืม
และแบบกูโดนโกงแต่กูรู้สึกรับได้กับชัยชนะของมันอ่ะคือมันโกงอ่ะ
ใช่ภาคนั้นคือโกงโกงมากแต่ว่าภาคหลังอะเราก็แอบคิดว่ายูกิมันไม่ได้มีความโกงหรอกแต่มันใส่
อืม
skill พระเอกไปเยอะหน่อยคือพอมันมีแบบกฎมาเยอะใช่ปะมันทำให้การเล่นยากขึ้นมันมี
อืม
effect monster เพิ่มขึ้นแต่สิ่งที่มันเพิ่มมาก็คือสมมงพระเอกอะคือมันพระเอกแบบพระเอกจริงๆอะฉันเชื่อมั่นในการจั่วครั้งนี้แล้วมันก็จะได้การ์ดที่มันอยากได้
เพราะ เพราะว่าเท่าที่จำได้อะถ้าเป็น deck ของยูกิจริงๆอะการ์ดที่มีความสามารถในตัวน้อยมาก
ใช่
มันเป็นการ์ดแบบพวก magic อะไรพวกนี้มันมันแทบจะไม่มีความสามารถเลยมันเน้นแบบดวง <laughs> อย่างเดียวเลยอะ
ใช่เขาเรียกว่ามอนขาว
ใช่
ก็คือไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยการยูกิเป็นแบบนั้นทั้งหมด
ก็ชอบ Battle City ที่สุด
ใช่มันยาก
แตกต่างจากผมผมจะชอบช่วงแรกที่สุดช่วงที่แบบเล่นเกมอะที่มันยังไม่ใช่การ์ดอะ
อืม อ่า
ช่วงนั้นสนุกมากโดยเฉพาะตอนที่มันสู้กับอ่า มัน
บาคุระ
อ่าที่มันเป็นตัวทอยเต่าโอ้ยตัวอันนั้นสนุกมาก
อ่า อันนั้น dark dark จริง dark มาก
เชื่ออันนั้นโคตรสนุกเลย
จริง
นั่นแหละแล้วก็นี่ก็เลยไม่ได้ตามมาดูอีกทีตอน จี เอ็กซ์ เพราะตอนนั้นเริ่มกลับมาเล่นยูกิแล้วรู้สึกว่า
อืม
ชอบ Elemental Hero
อืมอู้ใช่
ถ้ามันเท่
concept เท่มากการ์ดของพระเอก
แล้วพระเอกมันจั่วแบบ โกงมากเลยอะจั่วโดนจั่วเป็นโดนเลยอะจูไดอะ
ใช่ อันนั้นก็จั่ว อันนั้นก็จั่วปาฏิหาริย์เหมือนกัน
อืม
งงมากเราทุกคนจะต้องมีเอการ์ดไหอ่ะแล้วก็จั่วแล้วก็จั่วอยู่
ใช่ ไห่สองใบอะจั่วโดยเฉพาะไอ้การ์ดบับเบิลแมนอะโคตรโกงเลยอะ ไอ้ตัว
การพลิก
ไอ้คือการ์ดไอ้บับเบิลแมนคือเอฟเฟกต์จริงอะก็ไม่ใช่แบบนั้นด้วยนะ
ใช
ไอ้จั่ว่สองใบที่แบบไม่มี monster อะไรสักอย่างหนึ่งอะ
ไม่ใช่ ใช่แล้วพอ Bubble Man มาเสร็จปุ๊บมันก็จะต้องมีอี Bubble Shot มาใส่ต่อคือเป็นทุกครั้งคือแบบเป็นอะไรคือมาถึงปุ๊บมันก็จะต้องมีอีกใบหนึ่งมา
เออ
คือของจริงเล่นไม่มีแบบนั้นนะไม่มีไม่มี
อืม อ่ะแล้วถ้าสมมติว่าพอเราติดตามยูกิมาแล้วอะเราชอบภาคไหนที่สุด
ถ้าในภาคทั้งหมดที่ชอบที่สุดใช่ไหมก็ยังให้
อ่า
จี เอ็กซ์ ชอบที่สุดแต่ไม่ได้ชอบคือ จี เอ็กซ์ มีสี่ภาคแต่ไม่ได้ชอบทุกภาค
รู้สึกว่าเนี่ยดูถึง จี เอ็กซ์ จำแบบเนื้อเรื่องช่วงหลังๆไม่ได้เลยอะ
มันไม่สนุกช่วงหลังคนเลิกดู
ใช่ไหม
จี เอ็กซ์ ภาคสามครึ่งหลัง
เพราะว่ามันรู้สึกว่าพอช่วงหลังๆมันจะเกี่ยวกับวิญญาณอะไรก็ไม่รู้อะใช่ป่ะมันจะเป็นการดูแลแห่งความมืดละ
ใช่ ใช่คือพระเอกจะเท่ในภาคสี่แต่มันน่าเบื่อมาก
อืม
ที่พระเอกมันแบบรวมร่างกับจูเบลอะแล้วมันเป็นตาสองสีที่มันเป็นใช้พลังตรงนั้น
อืม เริ่มเบียวละ
เริ่มเบียวแล้วพระเอกเบียวแล้วแบบไม่พระเอกไม่กอตช่าแล้ว
อ๋อ
เออแต่ว่ามันไม่สนุกคือมันน่าเบื่อ
เพราะว่าอย่างอย่างที่จำได้ว่าเลิกดูไปตอนที่มันไปเจอคู่แข่งที่มันใช้ ฮีโร่เหมือนกันแต่ไม่ใช่อีฮีโร่อะ
ดีฮีโร่ใช่ไหมเอ็ดฟินิก
ใช่นั่นแหละ เลิกอ่านตอนนั้นเพราะเราในความรู้สึกเราตอนนั้นนั้นเรารู้สึกว่า ที่ฮีโร่มันเป็น iconic ของจูไดอะแล้วอยู่ดีก็มีใครไม่รู้มาใช้เป็นฮีโร่แต่เป็น
อืม อืม
หื่นเราก็รู้สึกไม่ค่อยอินก็เลยเลิกดูอ่านไปแล้วมันเริ่มแบบอะไรเราก็ไม่รู้
อืม แต่นั่นคือตัวละครที่เราชอบที่สุดในจักรวาลยูกิทั้งหมด
ใช่เหรอ ชอบที่สุดเลยเหรอ
คนนั้นใช่ทุกวันนี้ยังชอบอยู่
มันเป็นตัวโกงไหม
มันมันฉลาดละกันมันไม่ได้โกงคือถ้าโกงจริงๆมันจะมีอีกตัวหนึ่งที่โกงซึ่งออกมาจากภาคหนึ่งแล้วสาวกรี๊ดมากคือคนที่ร่างเป็นร่างโคลนของไคบะในภาคหนึ่ง
อ๋อ ใช่มี มีร่างโคลนของไคบะด้วยเหรอ
คือเขาพยายามจะเอาบุคลิกไคบะมาคือเขาใช้ไซเบอร์ดากอนที่รวมร่างกันมันจะเป็นไซเบอร์เอนดากอนที่มีสามหัวเหมือนกัน
อ่า ไออ๋อ อ๋อไอ้นั่นคือพี่ของไอ
พี่ของไอโชอะไอที่เป็นลูกน้อง
ไอ ไอ ไอต๊อกต่อยที่มันเดินตามพระเอกอะที่มันจะใช้ดับอะไรวะ
ใช่ เด็กลอย
power ball อะ
เออเออเอออะไรแหละใช่พี่มันเท่มากคือแบบ
ใช่ป่ะ เออแต่พี่ไอ้นั่นน่ะผมชอบนะไซเบอร์ดากอนอะมันเท่ดีมันเบียวดีที่มันหายตัวไปใช่ไหม
มันเท่ ใช่
เออ
ใส่ time capsule กลับมาอีก turn นึงไม่พอ power ball คืออุพลังโจมตีหมื่นสองไปเลยแบบเอาเลย
อืม
พระเอกไปเลย
พูดถึงภาคที่ชอบแล้วภาคที่ไม่ชอบที่สุดอะ
ภาคนี้ไม่ชอบที่สุดเหรอ Arc ไฟว์หลังจากเซอลอีกหลังจากภาคสี่ภาคห้า
โห โหก็คือไม่ติดแล้วอะ
ไม่ชอบเพราะว่า
ทำไมอะ
ขึ้นอย่างพระราชาคอนเซปต์ดีมาก
อืม
แต่ลงอย่างหมา
แต่ยังตามอยู่ปะ
อืม ตามหมายถึงว่ายังดูอยู่ไหมหรือว่า
เออแบบ
ไม่ได้ดูแหละดูสองรอบ
อืม ทำไมมันถึงไม่ดีขนาดนั้นอะ
เพราะว่าคอนเซปต์ตอนจบคือมันแบบมันยืดเยื้อไปหมดแล้วคือแบบ
ไม่ชอบแต่ก็ดูจนจบ
เออไม่ชอบใช่มันเป็นสิ่งที่บอกกับคนอื่นเหมือนกันว่า
เออ
มันคือเรื่องที่มันไม่สนุกเลยเว้ยไม่ชอบเลย
เราจะได้แนะนำได้อะ
แต่เราดูจนจบงงมากอะแต่จบ
มันไม่ใช่มันคือภาคไอ้นั่นมาที่มันมีตัวชั้นอีกคนหนึ่งที่เป็นวิญญาณนั้นใช่ภาคนั้นวะ
อันนั้นมีตัวชั้นสี่คนเลย
จริงเหรอ
จริงอันนั้นมีตัวชั้นสี่คน
เพราะล่าสุดอะที่นี่ดูคือมันจะเป็นภาคที่มันเป็นแบบเหมือนเด็กโปกๆที่เล่นการ์ดไม่เก่งแล้วอยู่ดีก็มีวิญญาณขึ้นมาอีกตัวหนึ่งมาช่วยอันนั้นไม่รู้ภาคอะไร
อ๋อ โอ้ภาคหลังเลยเป็นแบบภาคที่เป็น Rush Duel เป็นเด็กโปกๆแล้วมันจะมีวิญญาณที่มันเป็นแบบสีฟ้าๆ
เออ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 
โอ้ Rush Duel เลยหลังอันนั้นหลังหลังภาคหกอีกหลังเวียนมาอีก
โห
แบบยาวเลย
แล้วต่อจากนั้นก็คือไม่ได้ตามละ
ใช่ดูเวียนไปแค่แป๊บเดียวแล้วก็ไม่ได้ดูต่อเพราะว่าพอเข้าใจว่าอี link summon มันคืออะไร
อืม
พอเข้าใจเสร็จปุ๊บมาลองเล่นเองอคติค่ะเพราะว่าโคตรยาก ก็เลยไม่ดู
เพราะเนี่ยคืออยู่ในช่วงที่เคยเล่นการ์ดสมัยตอนมันเป็น จี เอ็กซ์ อะสมัยก่อนอะมันจะมีเกมเกมหนึ่งชื่อ
อืม
ยูกิอะไรกับใครชื่อภาคว่าโจโนอุจิอะไรสักอย่าง
อืม
แล้วเราจะต้อง on ผ่านฮามาชิกันเว้ย
อืมอืม
แล้วมันก็จะเป็นให้มันจะมีการ์ดแค่หกร้อยใบแล้วทุกคนจะจัด deck แล้วก็สู้กันอะคือมันสนุกมากมันมีแค่อัญเชิญกับกับดักมันยังไม่มีพวกแบบว่า
อืม
synchro ยังไม่มีลิงก์ไม่มีอะไรแล้วรู้สึกว่าช่วงนั้นน่ะสนุกมากแล้วอันเนี้ยก็เลยมาแล้วอยู่ดีก็คิดถึงเว้ย
อืม
ก็เลยกลับมาเล่นตอนที่มันเป็น Master Duel อ่ะ
อืม
โอ้โห คือแม่งลำกันแบบ
แต่ว่าช่วงนั้นน่ะเป็นช่วงที่เล่นการ์ดสนุกสุดแหละเพราะว่าหลังจากที่มันเริ่มมี Synchro ไปอะคือจริงๆ
อืม
Synchro ยังรับได้นะแต่พอหลังจากนั้นมาปุ๊บอะอะไรก็ไม่รู้ยากมากเล่นแบบเล่นยาก
เพราะจะเพราะตอนนั้นน่ะคือแบบว่าไปจัด deck คือเราไม่เข้าใจดู mechanic มันจริงๆด้วยแหละเพราะเราเพิ่งเข้ามาใหม่อ่ะแล้วเราก็ไปแบบว่าหา
อืม อืม
deck อะแบบว่าที่เขาจัดมาแล้ว
อืม
แล้วก็แบบว่าเล่น deck เขาเรียกว่า deck ไอตัวเอลดิดอะที่มันจะปากับดักอะไรสักอย่างเนี่ย
อืม อืมอืม
แม่งก็โดนซีแม็กแม่งก็โดนลำคือกูไม่เข้าใจกูเลิกเลย
เออใช่คือ
<laughs> คือหลังๆคือมันไม่เป็นมิตรต่อมือใหม่โคตรๆเลย
ถูกต้องเพราะว่ามันไม่เป็นมิตรกับมือใหม่นี่แหละเขาก็เลยมาทำภาคที่มันเป็นเด็กกระโปรงอันนั้นอะออกมาเพราะว่ามันจะได้เข้าถึงทุกเพศทุกวัยมากแต่ภาคนั้นคือภาคที่กลับมาอัญเชิญมั่วเหมือนกันนะ
อ๋อ ใช่เหรอ
มั่วเพราะว่ามันคือ Rush Duel คือ turn หนึ่งอะลงกี่ใบก็ได้ใช้เวทกี่อันก็ได้ใช้กับดักกี่อันก็ได้ไม่กำจัดดักคือลงเท่าไหร่ก็ได้
อ๋อคือเน้นมั่วเน้นสนุกเลย
เน้นมั่วเน้นจบเร็วสามารถจบได้แบบถ้าคุณลงปุ๊บแล้วชนะได้ก็ชนะคือแบบแบบนั้นเลยเอาเลย
<laughs> What the fuck
ไม่ ใช่แต่ถ้าอีกฝั่งหนึ่งมีเคาน์เตอร์อ่ามีอยู่ในมือเหมือนกันมันก็เคาน์เตอร์เออใช่มันก็อาจจะไม่ได้จบในครั้งแรก
อ่า อืม อ๋อมันก็ปากับดัก hand trap เอาใช่ไหม ใช่เพราะช่วงหลังคนมันใช้ hand trap กันเยอะเพราะช่ว่งแรกๆมันไม่มี
ใช
hand trap เลยมันต้องหมอบการ์ดเพราะยูกิพูดเสมอว่าขอหมอบการ์ดไปหนึ่งใบจบ turn
อืม หลังๆหลังๆไม่มีการ์ดกับดักฉันขอใช้การ์ดกับดักจากบนมือ
ใช่
ไม่ต้องวางแล้วเหรอมีทำไม field เนี่ย
การ์ดกับดักจากบนมือทำงานเมื่อการ์ดใบนี้สามารถ active จะสามารถเอาการ์ดจากสุสานขึ้นมือได้พอการ์ดสุสานขึ้นมือ
เอฟเฟกต์พิเศษทำงาน
เอฟเฟกต์อัญเชิญเออคือแบบหูมึงอะไรวะเอฟเฟกต์ทำงานขอเชิญตัวนี้ตัวนี้ Elemental ถ้าสมมติว่าขึ้นมาอยู่บนมือโดยใช้ทักษะพิเศษจะสามารถลงบนการ์ดได้ลงบน field ได้พอลงเสร็จปุ๊บเอฟเฟกต์พิเศษทำงานคือโอ้โหมึง chain กันกี่รอบวะเนี่ย
อันนั้นอะที่ชอบก็คือเอ็ดฟินิกอะใช้วิธีแบบนั้นเลยไอตัวที่มันใช้ดีฮีโร่ย้อมแมวอะเพราะว่ามันเป็นอย่างนั้นไงก็เลยแบบหูโกงดีนะคุณ
ใช่ปะ อืม ใช่ เพราะตอนที่เราดูแล้วเราดู จี เอ็กซ์ เรารู้สึกว่า concept ของพระเอกอะที่มันชอบใช้ฟิวชั่นอะมันเท่มาก
ใช่
เพราะการฟิวชั่นมันเป็นถ้าในยูกิอะมันยาก เพราะการที่จะจั่วการ์ดสองใบให้ขึ้นมือ แล้วก็จั่วฟิวชั่นให้ขึ้นมืออีกมันยากมาก แต่จูไดอะมันมีแก้ตรงนั้นได้ก็เพราะว่ามันมีไอไอฟิวชั่นอะใช่ป่ะที่มันสามารถฟิวชั่นกี่ครั้งก็ได้
เอฟเฟกต์ อืมใช่
field ของมันอะมันชื่อฟิลอะไรสักอย่างนี่แหละ
อืม อืม
ก็เลยแบบเอ้ยมันเท่ดีเราก็เลยชอบ จี เอ็กซ์
ใช่รู้สึกว่า concept ของจูไดมันดีที่สุดแล้วว่าจี
อืม
เอ็กซ์ เป็นภาคที่เล่นสนุกสุดแล้ว
ใช่ ถ้าเป็นภาคการ์ดผมว่าน่าจะเป็นช่วงที่เล่นสนุกสุด
สนุกสุดแล้ว ทุกคน happy
แล้วก็จะมีคนน่ะที่เขาบอกว่าถ้าคนทุกคนดูยูกิจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าภาค ไฟ ดี เนี่ยคือภาคที่ดีที่สุด
ใช่
ทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นอ่ะ เพราะผมมาดูไฟ ดีแล้วดูมาถึงตอนที่มันเริ่มขี่มอไซค์กันแล้วรู้สึกว่า
อืม
what the fuck กูขี่มอไซค์ duel เหี้ยอะไรวะเนี่ย
แต่ว่ามันที่
ก็เลยไม่อินก็เลยเลิกดู แต่คนก็ยังพูดกันว่าไฟ ดี คือภาคที่ยอดเยี่ยมที่สุด ทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นอ่ะ
เพราะว่าเอฟเฟกต์การ์ดแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างคือถ้าความหมายของยูกิมันคือ Blue Ocean คือทำใหม่
อืม
คือมันเป็นสิ่งที่รู้สึกว่า Riding Duel แน่นอนแฟนยูกิไม่มีใครคิดหรอกว่าวันหนึ่งจะมาขี่มอไซค์ Duel ใช่ปะ
อืม
แล้วการอัญเชิญใหม่ๆที่การ์ดมันเป็นสีขาวมันเรียกว่า Synchro ตอนนั้นคืองงตาแตกมากว่าคืออะไรแต่พอมันมีการ์ดอันนั้นขึ้นมาปุ๊บอะเออมันก็ดู ว้าวดีว่ะแบบมันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนแล้วพอมาลองเล่นคือด้วยความที่มันเป็นสิ่งแรกมันก็เลยยังรู้สึกว่าว้าวอยู่แล้ว
อืม เหมือนแค่เพิ่ม mechanic เข้ามาใช่ไหม
ใช่มันก็เลยว้าวแล้วการ์ดมันสวยคือไอคอนเซปต์ Five Dragon อะห้ามังกรอะการ์ดห้ามังกรของทุกคนที่เป็นแบบ Signer อะทุกคนการ์ดสวยหมดเลยนะไปดูการ์ดของยูเซก็ได้ Stardust Dragon ที่มันเป็นแบบมังกรสีฟ้า
อืม
สวยมากแบบสวยมากอะต้องต้องมีอะแบบต้องเก็บไว้เป็นคอลเลกชันมันสวยมาก
เราด้านเนื้อเรื่องอะ
ด้านเนื้อเรื่องก็ดีเพราะว่าคอนเซ็ปต์จริงๆดีแค่ครึ่งแรกด้วยนะ
ครึ่งแรกเหรอ
แค่ครึ่งแรก ไฟว์ ดี คือดีแค่ครึ่งแรก
อ่าฮะ
หลังจากที่สู้กับไอตัวบอสเสร็จอะคือตอนแรกอะยูเซเป็น Signer Signer มันจะมีห้านใช่ไหมตอนแรกมันไม่ได้เป็นส่วนนี้แล้วพอมันสู้เสร็จปุ๊บมันได้เป็นส่วนหัวมา
อืม
อันนั้นน่าสนุกสุดแหละแต่พอหลังจากนั้นก็คือมันเริ่มเหมือน จี เอ็กซ์ ช่วงหลังแหละเหมือนอาจารย์เขาเป็นอะไรกับทุกเรื่องอะทุกภาคที่เป็นภาคหลัง
มันจะต้องมี duel แห่งความมืด
เออมันจะต้องเละเละเทะออกไปเออแบบนั้นเลยแล้วก็ไปดูตอนจบกันอีกทีนึงเลยว่าโอเคสุดท้ายอัคระมังกรเนี่ยมันอยู่ที่ยูเซหมดแล้วจบพอ
อืม
พอแล้วแต่ว่าภาพสวยภาพสวยแบบภาพสวยกว่า จีเอ็กซ์
เออ
เยอะ
ข้องใจมาก ทำไมต้องขับมอไซค์ duel
เพราะว่ายูเซเป็นช่างซ่อม mechanic เป็นแบบวิศวกรที่ทำเครื่องได้แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็น
เออ
character ของเขาที่เป็นช่างซ่อมแล้วมันก็ต้องมากับมอเตอร์ไซค์เขาก็เลยเป็นไอเดียคงเป็นไอเดียขึ้นมาแหละ
เออแล้ว
ที่ให้ขี่
mechanic ในการเล่นมอไซค์มันคือยังไงอ่ะคือไม่เข้าใจว่าเรามาสรุปมึงแข่งการ์ดหรือมึงแข่งความเร็วหรือมึงอะไรอ่ะ
จริงๆ ทั้งสองอย่างพร้อมกันจริงๆแล้วอ่ะการ riding duel อ่ะ
อ่า
มันจะมีระบบเหมือนเครื่องบินแหละ auto pilot
อืม
คือคุณไม่ได้ขี่ไปเล่นไปหรอกมันไม่ได้ขี่เองมันคือ
อ๋อมันไม่ได้ขี่เองเหรอ
auto pilot
อ๋อคือมึงเล่นการ์ดบนสิ่งที่เป็น autopilot
เออ ใช่แต่ว่าแต่ว่ามันก็คือแบบการขี่คือมันจะเรียกว่า
เชื่อเพิ่งรู้ อ่ะก็แบบคอมๆเท่ๆไป
เออ ใช่คือพอมันบอกว่า duel mode standby เออนั่นแหละมันเหมือนเป็นสวิตช์
อ่า
auto pilot
อ่า
เออเริ่มขึ้นมาเพราะว่ามันจะมีแบบการ์ดที่เสริมสำหรับแบบ field ที่มันเป็นแบบเล่น riding duel แล้วก็มี
อืม
speed spell แบบตามความเร็ว
อืม
อะไรอย่างเงี้ยคือมันก็จะแบบมีเรื่องน็อกรอบอะไรอย่างงี้กันด้วยแหละเหมือนแข่งแบบแข่งรถแล้วมันก็แข่งการ์ดไปด้วยเอออย่างนั้นแหละ
อ่า อืม ชิเพิ่งรู้ว่ามันคิดว่ามันขับเองแล้วก็เล่นไปด้วยตลอด
ไม่ ไม่ มันคือ auto pilot
ชิเพิ่งรู้
เท่เท่
เคยมีใครบอกว่าว่าเนิร์ดอ่ะ
ไม่ เพราะว่าไม่เคยบอกใคร
คือรู้ คือโหเนิร์ดจัดเลยอ่ะถ้าพูดถึงแบบว่าความสวยของการ์ดได้
ใช่มันสวย
<laughs> แล้วพูดถึงแบบว่าพอเราชอบยูกิแล้วเนี่ยพอมันเป็นความชอบละเราได้แบบสะสมการ์ดปะ
สะสม
ทุกวันนี้ก็สะสมอยู่
ทุกวันนี้ไม่ได้สะสมแล้วขายทิ้งไปหมดแล้วเพราะว่าน้ำท่วมสมัยเด็กๆแล้วยูกิมันเป็นการ์ดกระดาษอ่ะมันมันไม่รอดอ่ะเสียดายมากคือทุกวันนี้แอบคุยกับพี่ชายว่าถ้าทุกวันนี้การ์ดยังอยู่อ่ะเราน่าจะรวย
อ๋อ อ๋อ อ่าอ่า การ์ดที่แบบเราภูมิใจที่สุดที่เคยครอบครอง
Blue Eyes White Dragon ถ้าเป็นแบบพวก rare แบบสุดๆการ์ดที่มันแบบ
อ่า
rare มากๆนะตอนนี้มูลค่าประมาณแสนห้า
โห
ถึงสองแสน
พิมพ์แรกเลยอะนะ
พิมพ์แรก
เชี่ยมีด้วยเหรอเพราะว่าตอนเด็กเป็นเด็กรวยอะเนี่ยซื้อการ์ดได้เพราะว่าเนี่ยจำได้ว่าอยากเล่นยูกิมากแต่ไม่มีปัญญาไปซื้อการ์ดเว้ยเพราะตอนเด็กๆอะมันพันกว่าบาทแล้วสำหรับเด็กอะพันกว่าบาทมันแพงมากนะการ์ดแท้อะ
มี อืม อืม ใช่ การแท้แพงมากสมัยนั้น
ใช่แล้วถ้าสมมติว่าในโลกยูกิอะ deck อะหรือว่าแบบ
อืม
character การ์ดที่ชอบอะเราชอบ deck ไหน character ไหน
ยูเซ
ของยูเซ
ใช่ ยูเซก็เป็นพระเอกที่ชอบ ถ้าในซีรีส์พระเอกทั้งหมด ยูเซคือพระเอกที่ชอบที่สุด
อืม
เพราะว่าใช้ skill เทพน้อย skill พระเอกน้อยสุด ฉลาด
คือมันใช้ความสามารถตัวเอง
ความสามารถตัวเองมาก
ไม่เหมือนกับจูไดที่เออาจัวครับจั่วเทพอะ
ใช่ เออาจั่วเทพไม่ ยูเซไม่ ยูเซไม่จั่วเทพ
คือพอพูดถึงจูไดจั่วเทพอะ มันจะมีบางแมตช์อะที่จูไดมันเหลือ life point ร้อยเดียวอะ
อืม
มึงพลิกกลับมาชนะได้อะคือโหดจัดอะ
จูไดเหลือ life point ร้อยเดียว มุโตยูกิเคยมีฉากหนึ่งตอนที่แข่งกับไอ้คู่แข่งไคบะอันหนึ่งอะ
อืม
ยูกิเหลือการ์ดใบเดียวใบสุดท้ายใน deck
อืม
แล้วใบนั้นแหละ ชนะ ชนะแบบที่ไม่เหลืออะไรแล้วอะ
เออพูดถึงแบบว่าความเทพของจูไดอะมันจะมีการหนึ่งที่มันโกงมากคือไอ้นั่นอะฮาปี้อะไรวะฮาคูริโป้อะ
ฮาเนคริโบ
ไอ้ที่มันโกงมากคือถ้าแบบมีอยู่เสร็จปุ๊บ cancel การโจมตี turn นั้นไปเลยอะมัน
ใช่ โกง
เออแล้วมันเป็นการที่ได้จากยูกิตอนต้นด้วยใช่ปะ
ใช่ แล้วตอนแรกงงมาก เฮ้ย คีโบมีปีก
<laughs>
คือมาได้ยังไง แต่แบบอ๋อโอเคโกงว่ะ แล้วมันใส่อะไรแบบวิวัฒนาการฮาเนะครีโบ ป้องกันการโจมตี
อืม
โอ้หืมสุดยอดนี่แหละ ace card ของยูกิจูได ไม่ใช่เนออสฮาเนะครีโบ
อืม ใช่ เฮ้ยแต่ตอนหลังมันคือเนออนใช่ป่ะ
ใช่ตอนหลังคือเนออส
แต่ในความทรงจำเนี่ยมันคือนี่เว้ย อะไรวะเฟมวิ่งแมนอะไร
เฟวิงแมน
ใช่เพราะช่วงแรกมันใช้บ่อยมากไอ้นั่นน่ะไอ้ที่มันรวมร่างกับไอ้สอง
เฟเธอร์แมนกับเบิร์สเลดี้
ใช่เฮียมันแล้วมันแบบสามารถโจมตี life point โดยตรงเฮียอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรสักอย่างอ่ะ
เฟมิงแมนเอฟเฟกต์พิเศษคือรับถ้าทำลาย monster อีกฝั่งหนึ่งได้ รับความเสียหายเท่ากับพลังโจมตีของ monster ที่ทำลายได้
อ๋อ แล้วมันก็จะใช้คู่กับ Sky Scraper
สกายสแคปเปอร์
แล้วก็จะไปยืนเบียวเบียว
ใช่ แล้วก็ยืนเบียวๆอยู่บนยอดเขา แล้วก็ลงมา อะไรนะละหุยมันเท่มากเลยนะ ตอนที่ดูภาคหนึ่งอะใช่ก็อตชา
ก็อตช่า เป็นการ duel ที่สนุกมาก
ที่สนุกมากเลย ขอบคุณนะอาจารย์
แต่ถ้าสมมติว่าภาค จี เอ็กซ์ อะผมจะชอบไอ้นั่นมากที่สุดเว้ยไอ้ตัวโจ๊กอะ
มันโจเมะ
ไอ้ ใช่แล้วช่วงที่มันใช้ไอ้สามไอ้ตัวสามที่มันเป็น <laughs> คือมันปั่นมากเลยอะที่มันจะไปเก็บรวบรวมการ์ดทีละใบในเกาะแล้วมาทำเป็น
มันปั่น
deck เพื่อเอาไปสู้อะ
พลังโจมตีศูนย์
เออเชื่อผมโคตรชอบเลย
คือแต่ว่ารูปร่างตอนนั้นคือมันแบบ มันเอาง่ายๆมันมันอุบาท
ใช่
<laughs> มันมันน่าเกลียดมากแล้วคือท่า pose มันแบบ โอ๊ย
คือมันปั่นมาก
เออ แล้วมันโจเมะใช้มันคือตอนแรกมาแบบมาหล่อมากนะ มาหล่อมาก แต่ตอนหลังคือแบบกูไม่เอาอะไรแล้วเอามา มันโจเมะแบบสีสันเรื่อง แต่ว่าคนชอบเยอะนะมันโจเมะ
ใช่ แล้วถ้าสมมติว่าคนที่เขาอยากจะเข้ามาในวงการยูกิเห็นคนเขาเล่นการ์ดกันแล้วแบบอยากจะมาดูอนิเมะบ้างแต่ไม่เคยดูเนี่ยคิดว่าเริ่มจากไหนดี
อืม อุ้ยเริ่มจากมูเตอร์ยูกิเลยค่ะ เริ่มตั้งแต่แบบพื้นฐาน
อ๋อ
basic เลยแล้วค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ว่าหรือว่าถ้าจะดูแบบเรียนจริงๆ
อืม
ถ้าแบบมีครบทุกอย่างทุกภาคจริงๆนะ ขอโทษนะ แต่ว่าอาร์คไฟ <laughs> ที่ที่มันไม่สนุกเพราะว่ามันมั่วมันมีมันมีอัญเชิญทุกอย่างอยู่ในภาคเดียว
แต่ว่ามันได้กดครบใช่ป่ะ
แต่มันได้กดครบ ถ้าอยากแบบดูและเรียนว่าวิธีอัญเชิญแต่ละอันคืออะไรดูอาร์คไฟ
อ่า อืม
ภาคเดียวเลย มันมีทุกอัญเชิญเลย
แล้วถ้าสมมติว่าต้องเลือกภาคหนึ่งที่เราสามารถแบบเราสามารถดูวนได้ตลอดอะภาคอะไร
ภาคมูโตยูกิดูวนได้ตลอด
มันคลาสสิกใช่ปะ
มันคลาสสิกดูได้ตลอดและยิ่งตอนจบโอ้โหร้องไห้
อืม
ดูกี่ทีก็ร้องไห้
ที่มันบอกลาคู่หูใช่ปะ
ใช่ แล้วตอนจบเดินอย่างเงี้ย เท่
ตัวฉันอีกคนเนี่ย
ใช่ คู่หูตัวฉันอีกคนนึง
ตัวตอนเด็กมันเบียวมากเลยนะแบบเวลา
เดียว
เวลาเราแบบว่าไปทำอะไรสักอย่างแล้วเราเริ่มจะจริงจังแล้วแบบมึงเจอกูด้วยเดี๋ยวมึงเจอตัวกูอีกคน
<laughs> ตัวฉันอีกคนนึง ชอบ ชอบมากจริง แล้วแล้วก็คือ
ใช่
character ใน original อ่ะก็คือมันคือตั้งต้นของทุกภาคแหละ
อืม
ทุกคนถ้าเห็นแบบอะภาคนี้มีมันโจเมะใช่ปะก็ให้นึกว่าภาคเนี้ยมันโจเมะมันก็คือโจโนอุจินั่นแหละ แต่เป็นเวอร์ชั่นที่ ติงตองน้อยกว่าหน่อย เออ
พูดถึงโจโนอุจิโจโนอุจิอ่ะการ์ดมันอ่ะถ้าพูดตรงๆการ์ดมันเป็นการ์ดที่โกงที่สุดในยุคนั้นเลยนะ
อืม
ไอไซโคนช็อกเกอร์
ใช
เพราะว่าสมัยนั้นอ่ะการที่เราจะสามารถขัดอีกฝั่งหนึ่งได้มันต้องหมอบกับดักไว้เท่านั้นอ่ะ
่ ใช่
และไอ้ที่ไซโคนช็อกเกอร์คือมึงไม่สามารถวางกับดักได้ที่ไม่โคตรโกง
ถูกต้อง แล้วคือตอนนั้นว้าวมากที่รู้สึกว่าไชโกช็อกเกอร์อะเฮ้ย แล้วโจโนอุจิมีอะแล้วเอฟเฟกต์
ใช่
monster การ์ดมอนที่มันมีเอฟเฟกต์อะมันไม่ค่อยมีในสมัยนั้น
อืม
พอเห็นไซโกช็อกเกอร์มาปุ๊บโอ้ เริ่มมิติใหม่มาก
แล้ว และการ์ดของโจโนะอ่ะคือแม่งเท่ทุกใบเลยแบบว่าไกอาอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่
แล้วก็มีเรดอาย
เรดอาย
เชี่ยมันเท่มาก
เท่เกียร์ฟีดเท่มากที่เป็นตัวที่เป็นเหล็กอะที่ชนะฮางะ
ใช่
โคตรเท่
เนิร์ดมาก
<laughs> จำได้หมดเลย ชอบอ่ะ
โอเคครับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้สำหรับลี่คนชอบยูกิ
ยูกิค่ะ
นอกจากยูกิจะชอบอะไรอีกปะ
ชอบ ก็เคยอยากเป็นนินจาเหมือนกันนะ ตอนนี้ฝึกอยู่ ฝึกอยู่ <laughs> พยายามดูว่าจากคาคาชิเขาสอนอะไรอยู่ พยายามฝึกอยู่
โอเคก็คลิปนี้สนุกโคตรถ้าสมมติว่ามีโอกาสเดี๋ยวชวนมิกแนะนำตัวอีกรอบนึง
ค่ะ เอลี่นะคะ ใครสนใจเรื่องอนิเมะหรือเรื่องเพอร์เจอร์ทั้งหลาย
อืม
ดูได้ในเอลี่แอนด์อนิเมะหรือฟังเมะช่องลี่นะคะ
ใน TikTok เลย
ใน TikTok เลย ฝากด้วยค่ะ
ใช่ คือเขาเนี่ยคอนเทนต์เด่นๆของเขาเลยคือ What If
ใช่
คือเรามามโนกันดีกว่า
ใช่
ว่าถ้าเหตุถ้าถ้ามันเกิดขึ้นแบบนี้เหตุการณ์ในโลกอนิเมะมันจะเปลี่ยนไปยังไงเนี่ยเขาคุยมันมากเป็นเรื่องเป็นราว
ใช่ เป็นเรื่องเป็นราว เราเอาความเพ้อเจ้อของเราที่สงสัยมา ว่าแบบมันคืออะไรตัวอย่างเช่น what if ถ้าโกโจไม่ตกรอบ มันจะเป็นยังไงต่อน่าอย่างนั้นเลย
ประมาณนั้น โอเคก็ยังไงก็ฝากช่องลีด้วยถ้าเกิดว่าผลตอบรับดีเดี๋ยวชวนมาอีกเพราะยังไงเดี๋ยวต้องมาทำเล็บอยู่แล้ว
ใช่ จริง นี่
โอเคครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์
สวัสดีค่ะ
subscribe ให้อนิเมะชาร์จด้วยขอบคุณมากครับสวัสดีครับ